นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอาทิตย์ ขึ้นสามค่ำเดือนเก้าปีขาน วันนี้เหมาะแก่การมงคลที่ไม่สำคัญนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีเขียวสีตองอ่อน สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนคูกเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอประตักถอฐานทบโททอพุเท่าและนอนเนน ไมเซตวันนี้ สุนทรภู่รจนาไว้ว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตแม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะถูกผิดในมนุษย์เพราะพูดจาขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทา มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ